สวัสดีค่ะทุกคน เย้ สวัสดีค่ะ <laughs> เอาทีนี้นะคะไลฟ์สองช่องทางพร้อมกันแล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะ ครูนอร่าแบบว่ามาแบบมาเที่ยวนะคะ <laughs> มาเที่ยวคนเดียวนะคะ แบบว่าอยากมาก็มานะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วก็ขอไลฟ์สักหน่อย <laughs> เดี๋ยววันนี้ครูนอร่าจะมาให้เทคนิคนะการเพิ่มผู้ติดตามมากกว่า 50 คนต่อวันเนี่ยทำยังไงใครอยากรู้ไหมใครอยากรู้ใครอยากรู้ก็แชร์รัวๆจ้ะ <laughs> ใครอยากรู้ก็แชร์รัวๆนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะเดี๋ยวครูนอร่าให้ดูวิวก่อนนะคะให้ดูวิวก่อน ท่านทานเดี๋ยวก็ต้องไปตั้งกล้องใหม่นะคะ นี่โอ้โห แบบว่า เป็นไง วิวดีมากนะคะวิวดีมากครูนอร่าชอบมากเลยทะเลสวัสดีค่ะพี่ลิต้า มาแล้วดาดาเวทนะคะ คุณบุสลีนะคะเก่งจังเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ <laughs> เอาใครยังไม่ได้แชร์รีบแชร์ไลฟ์นี้ออกไปเลยนะจ๊ะนะคะแล้วก็ทาง TikTok นะคะใครดูอยู่เคาะจอเคาะใจส่งใจให้ครูนอร่ารัวๆด้วยนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้จะให้เทคนิคนะครูนอร่าบอกเลยว่ามันโคตรได้ผลนะ ยิ่งตอนนี้ใช่ป่ะเป็น TikTok เฟส3ใช่ไหม TikTok เฟส3แพอริชานะคะ Hello <laughs> ทางเพจครูนอร่านะคะก็จะมีต่างชาติด้วยจ้ะนะคะ Hello นะคะ ตอนนี้คือ TikTok เฟส3ใช่ไหมซึ่ง โห การนำส่งเนี่ยมันค่อนข้างหนืดนะคะมันค่อนข้างหนืดแต่ว่าหนืดยังไงก็แล้วแต่นะคะก็ยังดีกว่า อีกแพลตฟอร์มหนึ่งเนาะ <laughs> ใช่ไหมยังดีกว่าอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะใช่ไหมนะคะดีกว่าใน Facebook เยอะนะคะยังไงก็ยังดีกว่าใน Facebook เยอะนะแต่ก็คือตอนนี้แหละเรารู้อยู่แล้วมันเฟส3มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะตอนนี้คือ การที่เราแบบว่าปล่อยคลิปลงไปยอดวิวเราจะแบบพุ่งเร็วๆเนี่ยมันก็จะช้านะมันจะหนืดๆหน่อยนะคะเพราะว่าเฟส3คืออะไรเฟส3คือช่วงที่ แพลตฟอร์มเขาต้องการสร้างรายได้ของเขาแล้วนะคะใครเข้ามาดูทาง TikTok นะคะอย่าลืมเคาะจอเคาะใจให้ครูนอร่าด้วยนะคะเคาะรัวๆเลยนะวันนี้ครูนอร่าจะมาให้เทคนิคจริงๆนะคะเอาไปใช้กันนะคะเสียงชัดใช่ไหมคะ <laughs> ลืมเช็คเสียงนะคะลืมเช็คเสียง เสียงชัดไหมเอ่ยนะคะ <laughs> นะ ชัดไม่เอ่ยนะ feedback บอกครูนอร่าทีนะคะครูนอร่าไม่ได้แชร์ไลฟ์เลยนะ วันนี้คือมาเที่ยวก็ เอาแค่ iPad มา <laughs> มือถือเครื่องเล็กก็ไม่เอามานะ <laughs> นะก็คืออะไรนะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรละมันเฟส3ใช่ไหมการที่แบบว่าการนำส่งมันจะมากขึ้นหรือว่าการที่จะสร้างผู้ติดตามได้แบบรัวๆเร็วๆเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนในเฟสต้นนะคนที่เขาได้เข้ามาในแพลตฟอร์มในเฟสต้นเนี่ยก็จะโตได้เร็วใช่ไหมอย่างครูนอร่าเข้ามาในช่วงว่าเฟส2เข้าเฟส2เข้าเฟส3นะเฟส2เข้าเฟส3ประมาณนั้นนะคะอันนั้นถ้าเกิดว่าใครเข้ามาตอนนี้แล้วรู้สึกว่าโห ทำแล้วมันน้อยเหลือเกินนะกว่าจะมีคนติดตามอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้ครูนอร่าจะให้เทคนิคนะคะว่าทำยังไงบ้าง ใครอยากรู้ไหม <laughs> ใครอยากรู้นะคะ TikTok ขอใจให้คุณนอร่าด้วย <laughs> ทั้งเพจนะคะใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้มาทีนะคะ ระหว่างนี้นะระหว่างรอคนอยากรู้ <laughs> ระหว่างรอคนอยากรู้เราเปิดเพลงให้ฟังก่อนดีไหม มันแบบฟินมากเลยล่ะดูสิ คือ ครูนอร่าแบบว่ามาตามเสียงหัวใจนะคะคือ อยากมาก็มา เบาเสียงนิดนึงใครชอบเพลงนี้บ้างอยากรู้ค่ะพี่ลิต้าดีค่ะนะคะ <laughs> โอเคนะคะพี่ลิต้าตอบแล้วนะ <laughs> ไปเลยค่ะไปเลยนะคะเดี๋ยวเปิดเพลงคอคอแล้วกันเนาะไม่ให้ดังเกินไปดีไหม สวยจัง ขอบคุณค่ะ <laughs> ชอบอีกแล้วค่ะนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> ชอบอีกแล้วค่ะอ่ะไปเริ่มกันที่เทคนิคแรกกันก่อนนะคะเทคนิคแรกนะคะ เสียงแสง iPad มันสะท้อนหน้าคุณละ ชอบเพลงใช่ไหม ตั้งใจเปิดมาให้พี่ริต้าโดยเฉพาะ <laughs> เหมือนเรารู้ใจกัน <laughs> นะเอาไปกันที่เทคนิคแรกนะสิ่งแรกนะที่ทำให้คุณเพิ่มผู้ติดตามได้นะคะนั่นก็คือ ช่องของคุณน่าสนใจพอแล้วหรือยัง นะน่าสนใจน่าดึงดูดคนให้เขามากดติดตามหรือยัง นะคะการที่คนจะมากดติดตามคุณเนี่ย เขาจะต้องได้ประโยชน์อะไรบางอย่างจากช่องของคุณถูกไหม ไม่ตลกไม่บันเทิงไม่สวยงามคืออะไรก็ได้อะที่เขาได้ประโยชน์เขาถึงจะกดติดตามคุณ นะคะอ้าวคุณเปมี่นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะนะคะ ดังนั้นนะคะคุณต้องทำช่องของคุณให้น่าสนใจก่อนนะซึ่ง เอาที่ตัวคุณก่อนเลยนะเอาที่ตัวของคุณก่อนตัวของช่องของคุณก่อนนางฟ้านอร่านะคะขอบคุณมากค่ะนะคะ ต้องได้อะไรสักอย่างใช่ค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะนั่นคือภาพโปรไฟล์ของคุณในช่องของคุณเป็นหน้าคุณแล้วหรือยังนะคะเป็นหน้าให้ชัดๆหน่อย นะคะหน้าชัดๆนะคะ เพราะว่าการที่เราใช้ตัวการ์ตูนนะคะหรือใช้ดาราคนอื่นมามันไม่ได้เป็นการบ่งบอกตัวตนของคุณแล้วมันไม่มีความน่าเชื่อถือเท่ากับการที่ใช้รูปของตัวเองนะคะอันนี้คือในเรื่องของรูปปกนะคะรูปโปรไฟล์ช่องของคุณจำเป็นมากๆเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือว่าคนคนนี้เขาแบบเฮ้ยมาทำ TikTok เนี่ยเขามีตัวตนจริงๆโอเคไหมนะคะสิ่งแรกคือรูปโปรไฟล์ของคุณนะคะสิ่งที่สองนะคะสิ่งที่สองเลยคุณละให้เร็วๆนะคะ สิ่งที่สองคือช่องประวัติของคุณน่าดึงดูดแล้วหรือยัง นะคะคุณสอนเกี่ยวกับอะไรนะคะหรือคุณมีผลลัพธ์อะไรเจ๋งๆที่เฮ้ยเนี่ย ถ้าคุณอยากจะแบบรู้ทางด้านเนี้ยนะคะหรือว่าเอ้ยถ้าต้องการทางด้านเนี้ยคือสวัสดีค่ะโค้ชกวางเย้ <laughs> มาทางเพจน่ารักมากเลยนะ นะคะโอเคขนลุกเลยค่ะ <laughs> โค้ชกวางมาทุกไลฟ์นะครูนอร่าดีใจนะ นะคะ ช่องของคุณนะคะ คนสวยวิวสวยใช่ไหมคะนะคะเดี๋ยวจะหันวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง <laughs> ช่องของคุณนะคะ คุณต้องใส่ประวัติของคุณให้น่าดึงดูด คุณอยากดึงดูดคนที่เขาต้องการอะไรเข้ามา ก็ดึงสิ่งนั้นมาเขียนในหน้าประวัติของคุณ อย่าปล่อยให้ช่องประวัติคุณแบบโบโบ โอเคไหมนะคะคุณจะเน้นเรื่องอะไรคุณใส่ไปเลยในช่องประวัติ ช่องนี้สอนเรื่องอะไรช่องนี้แบ่งปันเรื่องอะไร นะคะใส่ไปเลยต้องใส่ แล้วใส่ให้โดนด้วยใส่ให้ดูแล้วเฮ้ยพอคนที่เขาไม่เห็นคลิปแล้วกดมาดูต้องกดติดตามแล้วอะ มันต้องได้ความรู้สึกอย่างนั้นนะคะมันต้องได้ความรู้สึกอย่างนั้นอย่างยกตัวอย่างช่องครูนอร่าครูนอร่าสอนทำออนไลน์ด้วย TikTok นะคือสอน TikTok นะใส่ความชัดเจนลงไปใช่ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะโค้ชกวาง น่ารักน่ารัก ระบุไปเลยนะคะเพื่อดึงให้คนเขาเข้ามาเจอคุณดึงให้คนเขาติดตามคุณนะคะ แชร์แล้วนะคะ รักรัวๆรักรัวๆ ขอบคุณมากค่ะโค้ชกวางนะคะ นี่แหละสำคัญมากถ้าคุณไม่บ่งบอกว่าตัวคุณ เด่นเรื่องอะไรนะคะหรือแม้กระทั่งถ้าคุณมีผลลัพธ์ทางด้านไหนนะคุณใส่ไปเลยค่ะใส่ลงไป อันนี้จะเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้คนที่เขามาดูคลิปคุณและได้เปิดมาที่หน้าโปรไฟล์เห็นแล้วเกิดความน่าเชื่อถือเกิดความอยากติดตาม โอเคไหมนะเรื่องรูปเรื่องประวัติอันนี้คือสำคัญนะคะ สวัสดีค่ะนะคะใครเอ่ยนะคะพิมพ์ชื่อเล่นให้ครูนอร่าทีนะคะ อันนี้คือเทคนิคข้อแรกในด้านของช่องของคุณนะคะ โดยที่ยังไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคอนเทนต์ใดๆเลยนะคะยังไม่ได้เกี่ยวกับคอนเทนต์ใดๆนะคะแต่สิ่งที่สองนะที่จะเพิ่มผู้ติดตามให้คุณได้นะคะสิ่งที่สองคือ คอนเทนต์ของคุณเลยค่ะ คอนเทนต์ คุณจะให้อะไร คุณจะสอนเรื่องอะไรคุณอยากจะโปรโมทเรื่องอะไรคุณอยากจะเอาของดีอะไรจากตัวคุณเอาออกมาให้คนเขารู้ออกมาขยายตัวคุณน่ะ คุณก็ต้องทำคอนเทนต์เรื่องนั้นออกมาแล้วแบบโฟกัสนะคะชื่อคุณดาวกระจ่างฟ้าโอ้โห ชื่อเพราะมากเลยค่ะคุณดาวดีๆที่ได้รู้จักกันในไลฟ์นะคะอย่าลืมเคาะจอเคาะใจให้ครูนอร่าด้วยนะคะ ดีใจมากเลยค่ะที่เราได้เจอกันในวันนี้นะคะติดตามแล้วด้วยน่ารักนะคะเยอะเยอะเลย <laughs> นะคะคอนเทนต์นะคุณอยากจะ ให้ประโยชน์เรื่องอะไรคุณผลิตคอนเทนต์ออกมาทำคลิปเรื่องนั้นค่ะ ครูนอร่าจะบอกอะไรว่าคือครูนอร่าเนี่ย ก่อนหน้านี้คืออยากทำผมนะคะอยากทำผมนะแล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่พึ่ง Google แล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้ search หาใน TikTok นะคะว่าเฮ้ยทำผมแถวนี้ที่ไหนมีครูนอร่าก็จะใส่แฮชพิมพ์ไปเลยนะ search หาดูนะคะแล้วก็จะแบบเจอช่องที่แบบว่าเฮ้ยดูแล้วน่าติดตามมากร้านทำผมนี่หูฉันต้องไปทำร้านนี้แน่ๆแบบเนี้ย แต่บางช่องคือเห็นแล้ว ไม่มีอะไรดึงดูดไม่มีอะไรโดดเด่นเกี่ยวกับทำผมเลยอย่างเช่นทำเรื่องเป็นช่องที่แบบว่าเกี่ยวกับทำผมแต่ไม่ได้ให้เนื้อหาสาระเรื่องเกี่ยวกับการทำผมการเสริมสวยการทำสีการตัดทรงการออกแบบอะไรอย่างนี้เลยไม่มีเลยดังนั้นช่องแบบนี้ไม่มีเสน่ห์ นะคะดังนั้นคอนเทนต์ของคุณนะมันต้อง ช่วยเหลือคนช่วยเหลือกลุ่มลูกค้าของคุณกลุ่มตลาดของคุณ ผลิตแบบนั้นออกมาและเป็นประจำสม่ำเสมอ นะคะเป็นประจำสม่ำเสมอสวัสดีค่ะครูแอมอ๋อครูแอมนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ดีใจจังเลยค่ะวันนี้ได้มาเจอกันในไลฟ์นะคะ เยิบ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  <laughs> นะคะอันนี้คือ2อย่างนะคะที่จะนำไปสู่ข้อที่3นำไปสู่ข้อที่3นะคะเพราะว่าวันนี้ครูล่าบอกแล้วว่าครูล่าจะให้วิธีการเพิ่มผู้ติดตามนะคะมากกว่า50คนต่อวันนะคะช่วยเหลือเป็นประจำสม่ำเสมอใช่ใช่ค่ะดีมากเลยค่ะเป็นนี่เยี่ยมมากค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะครูแอมนะคะยิ้มมารัวๆเลยนะคะอย่าลืมเคาะจอเคาะใจด้วยนะคะ <laughs> นะ สิ่งแรกเรื่องโปรไฟล์ใช่ไหมเรื่องช่องคุณสิ่งที่2นั่นคือคอนเทนต์คุณคุณจำเป็นต้องผลิตมาให้เฉพาะเจาะจงไปเลยว่าคุณจะทำอันนี้เพื่อใครทำอันนี้มาให้ใคร เพื่อจะดึงดูดเขาเข้ามาถ้าคุณไม่โฟกัสในสิ่งของคุณอะ ไม่โฟกัสในช่องของคุณว่าคุณจะเอาอะไรกันแน่คุณจะทำอะไรกันแน่ มันก็ไม่ชัดเจนเพราะไม่ชัดเจนคุณก็ไม่สามารถดึงดูดได้อะดังนั้นคุณต้องจำเป็นต้องโฟกัสชัดเจนว่าจะเอาอะไรล่ะจะทำเรื่องอะไรทำเรื่องนั้นเลยและให้คอนเทนต์แบบนั้นเป็นประจำสม่ำเสมอทำทุกวัน TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่เน้นว่าทุกวันนะคะถ้าคุณทำแล้วหยุด อดีตนะคะถ้าอดีตคุณเคยแบบว่าทำแล้วเฮ้ยมันได้เยอะเดี๋ยวไว้อีกหน่อยฉันค่อยทำก็ได้นะคะครูล่าบอกเลยถ้ากระโดดมาทำตอนนี้มันหนืดมาก นะคะมันหนืดมากแต่ไม่เป็นไรนะคะเราไว้วางใจนะคะไว้วางใจว่าเดี๋ยวมันขึ้น <laughs> เดี๋ยวมันขึ้นนะคะแล้วก็มีความสุขไปเลยตอนนี้นะคะของครูนอร่าจะสอนแบบแถมเรื่องทางด้านจิตวิญญาณไปให้ด้วยเสมอนะครูนอร่าบอกเลยว่าไม่ได้สอนแค่แบบว่าทำ TikTok เหมือนทั่วๆไปนะเพราะครูนอร่าเรียนรู้เรื่องแบบจิตวิญญาณเรื่องกฎจักรวาลมานะคะดังนั้น มันใช้ได้ผลกับทุกอย่างนะคะดังนั้นสมมติว่าถ้าเกิดว่าใครนะรู้แล้วว่ารู้เทคนิคแล้วนะ คุณอย่าลืมเสริมในด้านของ จิตใจของคุณอะความสนุกความมีความสุขของคุณความไว้วางใจ นะคะไว้วางใจว่า เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองทุกอย่างเขาจะจัดสรรมาให้เอง โอเคไหมนะคะ ยกตัวอย่างเลยนะแบบครูนอร่าแบบ ไว้วางใจทุกอย่างเลยแล้วก็โลกนี้คือ ปลอดภัยแล้วก็แบบว่ามีแต่ความสุขมีแต่ความสวยงามครูนอร่าแบบไว้ใจแบบ 100% แบบนั้นเลยนะทุกวันนี้นะ ทุกวันสุขใจสบายสบายนางฟ้าครูนอร่าสอน ขอบคุณค่ะครูเปมี่นะคะสวัสดีค่ะคุณพังพานสวัสดีค่ะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวนะคะ อ๋อเดี๋ยวไว้ครูนอร่าทำคลิปสอนให้ดีกว่าเนาะนะคะของคุณดาวนะคะขอถามคุณหน่อยค่ะนะคะตอนไลฟ์เพื่อนขอขึ้นห้องเล็กกดตรงไหนคะเดี๋ยวไว้ทำครูนอร่าทำคลิปสอนให้ตรงนี้ดีกว่านะคะจะได้แบบว่าเห็นว่ามันทำยังไงดีไหม นะคะจะได้โอเคนะคะ มีคำถามอะไรอีกพิมพ์มาได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าแบบว่าครูนอร่าจบไลฟ์ไปแล้วนึกคำถามอุ๊ย ลืมถามครูนอร่าแล้วอยากถามให้ครูนอร่าช่วยนะคะก็พิมพ์ไปที่แบบ Q&A ได้เลยนะคะตอบคำถามถามคำถามนะพิมพ์เข้าไปในนั้นได้เลยแต่ครูนอร่าจะมาทำคลิปตอบให้นะคะ นะคะครูนอร่าพูดถึงไหนแล้ว <laughs> พูดถึงไหนแล้วนะคะไม่ว่าคุณทำไปแล้วเนี่ยสมมติว่าคุณทำคลิปคอนเทนต์ไปแล้วถึงในช่วงนี้มันจะหนืดนะคุณไว้วางใจว่าเดี๋ยวมันขึ้นแน่นอนเดี๋ยวมันก็ค่อยๆเกิดผลลัพธ์ที่ดีตามมาแน่นอนถ้าคุณไปดูตัวเลขว่าหุยมันน้อยจังเลยนะคะแล้วคุณก็จะไปสร้างวนสิ่งนั้นไปสร้างว่ามันน้อยมันน้อยต่อไปเรื่อยนะคะไว้วางใจไปเลยว่าเดี๋ยวมันขึ้นเองนะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นนะหลายๆคนนะที่แบบว่ามันนิ่งเลยคือมันได้เท่านั้นก็แบบนิ่งอยู่เท่านั้นเลยเพราะว่าเราแบบ ไปกำหนดว่ามันได้อยู่แค่นั้นนะเรา ไปสั่งว่ามันได้อยู่แค่นั้นนะดังนั้นสั่งไปเลยว่าเดี๋ยวมันเพิ่มขึ้นเองแล้วก็ไว้วางใจนะสบายใจมีความสุขซะนะคะนะคะต่อไปเทคนิคที่3นะคะที่ครูนอร่าจะให้นะคะแล้วแบบ มันได้ผลมาก นะคะใครที่แบบว่าทำมานานแล้วผู้ติดตามไม่ขึ้นเลยใช้เทคนิคนี้ค่ะอันนี้คือเทคนิคเด็ดมากและหลายคนไม่รู้ว่ามันใช้ได้นะคะนั่นก็คือ การยิง ad เพิ่มผู้ติดตามไปเลยค่ะ นะคะเพราะ TikTok เฟส 3 เขาต้องการ อาหารให้เขานิดนึงค่ะครูนอร่าบอกเลยว่าครูนอร่ายิงวันละ30 บาทนะคะ30 บาทนะคะ ยอดวิวเพิ่มขึ้นผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมากกว่า50 คนเฉลี่ยคนละบาทโอเคไหม <laughs> นะคะแล้วเราได้กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน นะคะได้กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนไปเลยว่าอาจจะเอาอย่างนี้เอาแบบนี้นะครูนอร่าให้เทคนิคเพิ่มอีกนิดนึงนะในการยิง ad นะให้คุณกำหนดคุณลักษณะของคนที่คุณต้องการให้มาติดตามคุณไปเลย เพราะครูนอร่าเคยลอง test ดูนะระหว่างให้ TikTok เลือกให้กับเรากำหนดเองเนี่ยมันแบบโคตรแตกต่างกันนะดังนั้นคุณแบบ ทำตามคุณเลือกคนที่อยากจะให้มาเป็นผู้ติดตามคุณมาเป็นเพื่อนของคุณคุณเลือกได้เลยคุณต้องระบุไปเลยว่าเขาอายุเท่าไหร่นะสนใจในด้านอะไรคุณระบุไปเลยเพศหญิงเพศชาย แล้วคุณจะได้คนที่มาติดตามแบบคือจ่ายเงินไปแล้วคุณได้เงินคุณได้ผู้ติดตามเพิ่มจริงๆนะคะ อ๋อโอเคนะคะ โอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวครูนอร่าจะทำให้นะการที่แบบว่าจะมีช่องเล็กมาแล้วคนไลฟ์ด้วยเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับเรื่องอายุด้วยนะคะจริงๆมันมีอีกหลายอย่างนะคะในรายละเอียดเดี๋ยวครูนอร่าจะทำคลิปตอบให้ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณดาวสำหรับ2คำถามนี้นะเดี๋ยวครูนอร่าจะ ไม่ต้องแคปหน้าจอเพราะว่าครูนอร่าไลฟ์ทีเดียว2ช่องทางนะจ๊ะนะคะในนั้นข้อความตรงนี้เดี๋ยวมันก็ไปโชว์ในเพจครูนอร่าอีกทีนะคะเดี๋ยวครูนอร่าจะทำคลิปตอบให้นะขอบคุณมากๆนะคะน่ารักที่สุด อย่างนี้เนี่ยช่องโตไวแน่นอนเลยนะคะคุณปุณอิดนะคะคุณปุณอิดสวัสดีค่ะนะคะมาทางเพจวันนี้โหดีใจมากเลยค่ะอ๋อ ไม่ได้เจอกันนะคือไม่เคยเจอคุณปุณอิดในไลฟ์ครูนอร่าเลยนะดีใจมากเลยนะที่วันนี้เราได้เจอกันนะคะ ข้อที่3ที่ครูนอร่าให้คือการยิง ad ไปเลยนะคะแล้วถามว่า มันถูกมากมันถูกมากแล้วมันช่วยได้จริงๆนะคะช่วยได้จริงๆแล้วคุณจะได้ผู้ติดตามตัวจริงของคุณมาติดตามคุณ นะคะครูนอร่าจะไม่แนะนำให้ใช้เทคนิคแบบว่าเฮ้ยกดติดตามมาติดตามกลับนะคะเพราะในด้านของการติดตามมาติดตามกลับเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างเช่นนะคะสมมติว่าคุณอยากจะกดติดตามมาติดตามกลับคุณจะกดได้แค่ 5,000 คน คุณไม่สามารถแบบโตเป็นหมื่นได้จากการติดตามมาติดตามกลับ และการติดตามมาติดตามกลับนั้นนะคะเขาไม่ได้สนใจคอนเทนต์ของคุณจริงๆเมื่อคลิปคุณปล่อยไปเขาจะปัดทิ้งแล้วเมื่อไหร่ สมมติคนติดตามคุณนะคะเขาปัดคลิปคุณทิ้งบ่อยๆ TikTok เป็น AI เขาจับว่าคลิปคุณไม่มีคุณภาพไม่นำส่งต่อดังนั้นการแลกฟอลกันติดตามมาติดตามกลับแบบนี้ไม่มีประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ต่อช่องของคุณเลยนะคะดังนั้นจงโฟกัสของคอนเทนต์ที่คุณให้ไปนะคะคอนเทนต์ที่คุณให้เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะแล้วก็เพื่อที่จะดึงดูดฐานแฟนตัวจริงของคุณเข้ามานะคะถ้าทำคอนเทนต์ดีแล้วเราลงคลิปทุกวันแล้วนะคะลองจ่ายเงินยิงโฆษณาบ้างนะคะครูนอร่ามีสอนไว้ในคอร์ส TikTok Marketing 2020 นะเอ้ย2022 นะคะซึ่งมีสอนวิธีการยิง ad ด้วยมือถือคือมันง่ายมากเลยนะคะง่ายมากๆนะถ้าหากว่าใครแบบว่า อยากจะรู้วิธีการยิงนะคะรวมถึงรายละเอียดต่างๆนะเฮ้ยจะทำ TikTok ยังไงให้มันโตทำยังไงนะคะแล้วก็เทคนิคต่างๆมากมายเลยนะที่ครูล่าสอนไว้ในคอร์สเนี่ยก็สามารถทัก inbox ไปได้นะ สมมติในเนี่ยนะใน TikTok นะทักไปที่ Line แอดนะคะ @krunorah นะคะ krunorah นะคะ @krunorah นะทักไปที่ Line แอดนะคะเดี๋ยวครูนอร่าให้ราคาพิเศษนะคะให้ราคาพิเศษนะคะบอกว่ามาจากในไลฟ์วันนี้นะจ๊ะก็จะได้รับราคาพิเศษไปนะคะทักไปในนั้นนะเดี๋ยวให้แอดมินเขาตอบให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งนะคะครูล่าสอนวิธีการยิง ad ไว้ในนั้นแล้วนะคะจริงๆแล้วมันง่ายมากนะถ้าเพื่อนๆรู้พวกนี้น่ะ มันจะแบบว่าโตเร็วนะคะแล้วเวลาคุณทำเนี่ย คุณก็ไม่เหนื่อย <laughs> คุณก็ทำแบบมีความสุขมากขึ้นนะคะใครอยากมอบความสำเร็จนะคะโดยการทำ TikTok มีความประสบความสำเร็จทางการ TikTok เนี่ยการทำ TikTok เนี่ยให้คุณนะคะมอบของขวัญให้ตัวเองไปเลยค่ะนะคะไม่ต้องแบบ การที่คุณได้ลงคอร์สเนี่ยคุณได้ทางลัดไปเลยเพราะครูล่าสอนไว้ในนั้นหมดแล้วแต่ละคนที่แบบอยากได้ทางลัดแบบ แบบทีเดียวเลยได้ไหมคะครูนอร่าแบบเอาทีเดียวให้แบบว่าให้เข้าใจไปเลยอ่ะครูนอร่าแนะนำให้เป็น private coaching นะคะแบบนี้นะคะจะทำให้คุณรู้แบบ คือมีคำถามอะไรถามตอบได้เลยแล้วครูนอร่าเหมือนสอนแบบจับมือทำนะถ้าเกิดว่าคุณลงคอร์สออนไลน์ก็คือเป็นคนที่สามารถมีเวลาในการนั่งเรียนไปทีละบทแบบนี้ได้นะคะแต่ถ้าเป็นแบบ private coaching นะครูนอร่าก็จะแบบโฟกัสตัวต่อตัวนะคะแล้วก็อยากรู้อะไรอยากให้ครูล่าแนะนำหรือว่าปรึกษาทางด้านไหนมันก็จะทันทีเลยนะคะไม่เสียเวลาเป็นเวลาที่แบบวันเดียวก็คือคุ้มไปเลยนะคะ สำหรับ private coaching นะครูล่ายังให้อยู่ที่วัน1คนนะคะตัวต่อตัวนะคะเต็ม1วันก็คือ6ชั่วโมงเนี่ยราคาที่ 9,900 บาทนะคะใครสนใจก็ทักไปที่ LINE แอดได้นะคะส่วนทางเพจใครดูอยู่นะคะสนใจจะ CF พิมพ์ CF ก็ได้นะคะหรือจะทักไปที่ LINE แอด @krunorah ก็ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ นะคะ นะคะ ยินดีค่ะจะทำตามค่ะคุณครูนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณผ่องพันธ์ <laughs> โอ้โหนี่คือครูนอร่าไลฟ์แป๊บเดียวนะคะมืดนะคะมืดแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูวิวก็ดูไม่ได้แล้วนะคะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะถ้าใครตื่นเช้านะคะเดี๋ยวครูน่าจะแบบแอบไลฟ์หน้าเพจนะแอบไลฟ์ใน TikTok พร้อมกันนี่แหละช่วงเช้าๆจะไม่เป็นช่วงเย็นนะเราจะได้แบบเห็นวิวเห็นบรรยากาศอะไรด้วยนะเพราะอันนี้คือครูนอร่าก็แบบเพิ่งมาถึงที่พักนะคะก็ คิดถึงเพื่อนๆด้วยนะคะก็อยากจะมาให้เนื้อหาสาระดีๆกับเพื่อนๆนะก็กดไลค์เลยจ้านะคะ นะคะ ใครอยากเห็นห้องครูนอร่าไหมนะคะ <laughs> เอา หมุนให้ดูนะหมุนให้ดูก่อนนะคะก่อนที่จะปิดไลฟ์นะจ๊ะ <coughs> คือชอบมากเลยนะครูนอร่ามาโนโวเทลครั้งก่อนก็มาโนโวเทลจะเป็น โนโวเทลที่ไหนนะหัวหินเนาะอันนี้ก็จะมา คือมาคนเดียวนะจ๊ะ <laughs> อยู่คนเดียวนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวจะหมุนกล้องให้ดูนะคะ ตึงๆนะคะ นี่ ฟินฟินคนเดียวนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราก็จะได้เห็นแบบตรงนี้ ตอนแบบว่าแบบ อันนี้คือแบบกระจกแบบบานใหญ่มากนะคะก็แบบเห็นวิวไปเลยนะคะ <laughs> แล้วชอบห้องน้ำเขามากเลยนะคะอันนี้ร้านนี่ตอนนี้คือไม่เกี่ยวอะไรกับโรงไม่เกี่ยวไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับโรงแรมนะคะ <laughs> นี่คือห้องน้ำแบบว่าเป็นกระจกอย่างนี้กระจกอย่างนี้นะแล้วก็เปิดอย่างนี้เข้าไป ดีชอบนะคะเผื่อแบบว่าอยากจะเอาไป ตกแต่งบ้านทำบ้านอะไรอย่างนี้นะคือแบบเปิดเข้าไปเป็นอีกที่หนึ่ง ชอบ โอเคนะคะให้ดูคร่าวๆพอ ก็โอเคนะเดี๋ยวครูนอร่าสรุปให้นะสิ่งแรกนะคะที่จะทำให้คุณเพิ่มผู้ติดตามมากกว่า50คนต่อวันได้1คือคุณต้องทำช่องคุณ โปรไฟล์ของคุณรูปของคุณนะคะประวัติส่วนตัวของคุณเอาให้แบบมันโดนนะ2นั่นคือทำคอนเทนต์ที่ให้ประโยชน์นะคะแก่ผู้คนนะคะแล้วก็ทำแบบสม่ำเสมอทุกวันนะอย่าไปไปมามาหายหายขาดขาดหายหายไม่ได้เลยนะคะและสิ่งที่3นะคะนั่นก็คือคุณยิง ad เลย ยิง ad เลยนะคะ มันถูกมาก มันถูกมากแล้วมันแบบ work มากๆนะคะใครสนใจรายละเอียดลงคอร์สหรือว่า coaching อะไรก็ทักไปที่ไลน์แอดนะจ๊ะไปเลยนะเจ๊บุยบุย นะคะใครมีคำถามคุณดาวมีคำถามอะไรก็ Q&A มาได้เลยนะคะเดี๋ยวครูนอร่ามาทำคลิปตอบให้นะจ๊ะ love ทุกคนเลยบุยบุย <laughs> บ๊ายบายค่ะ จริงๆ